นั่งรถบ่ดีสิ นั่งรถที่กวนหรอวะ
ไหนคัน เจ้าไปเจ้า
อ๋อครับนั่งถือทางนั่งถือทาง
สองพี่น้องครับ เหลือกันแค่นี้เหรอ
เหลือยาน้อยเด้อครับ
ฮะ
ย่าน้อย
อ๋อเดี๋ยวน้าน้อยอีกคนหนึ่ง
เออแล้วอีกผู้เดียว
พี่น้องพี่น้อง
อ่ะนั่ง เอานั่ง
ไปเมื่อรอ
สองพี่น้อง
อ่ะ
อ๋อเหลือน้าน้อยโอเคน้องสาวเขาจะ
นั่ง
ครับ
เข็นพี่ชาย
อ่ะ
มาบอกว่านั่งบอกมา
ว่าไม่มี
เอารถเจ้าสองคนนั่น
อืม
บ่เหลือใจดอก
เดี๋ยวเรายังไม่กะแก่พอใช่ไหม
เออ
บ๊ายบาย
ที่อยู่ให้ซ้ำเพิ่นบ่ครับ
ป้าเข็นมาเข็นมา
ย่านไปก่อนเพิ่นอยู่
โอ้ เราจะถึงไหมเนี่ย
<laughs> เนี่ย
อืม
เราจะถึงไหมเนี่ย
ถ่ายเก็บไว้เนี่ยถ่ายเก็บไว้เลย
พ่อจะอยู่ถึงเราไหม
ครับถ่ายเก็บไว้เถอะเมือง
ไม่ถึง
อืม
ของผมไม่ต้อยเราเฮ็ดได้อยู่
โอเคโอเคเข็นมาเข็นมาเข็นมาเข็นเข้าบ้านมา
เห็นคุณตามา
เออ
ยายถึงไหมเนี่ย
เขาใส่โบกแล้ว
เขาล็อกแล้วต้องยังไงคุณตาหนูก็ไม่เป็นนะ อ๋อโอเคไป ออกไปเดี๋ยวเราเข็นให้
ไปเลยไปเลยไปเลยไปให้พี่น้องสองสาวเลย
เราเข็น
มาเข็นมาเข็นมาเร็ว
ยายเขาเข็นไหวไหมล่ะ
มันเบรก
ไม่เขาเข็นไม่ไหวคุณยายเขาเข็นไม่ไหว
นี่โดนโห
แม่เอาเบรกขึ้นให้หน่อย